เปิดตัวแล้ว realme GT Neo สมาร์ทโฟน ห้า จี ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้ RAM จัดเต็ม สิบสอง กิก จอสุดลื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีชาร์จไว ห้าสิบ วัตต์ ราคาเริ่มที่ แปดพันหกร้อย บาท เปิดตัวแล้ว realme GT Neo สมาร์ทโฟน ห้า จี ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้ RAM จัดเต็ม สิบสอง กิก จอสุดลื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีชาร์จไว ห้าสิบ วัตต์ ราคาเริ่มที่ แปดพันหกร้อย บาท ล่าสุดทาง Realme ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น realme GT Neo ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย realme GT Neo มีตัวเครื่องที่น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม มีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้า ด้วยเทคโนโลยี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Super AMOLED ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมค่า Touch Sampling Rate ระดับ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ รวมถึงมีเซ็นเซอร์สแกนลายมือที่ฝังอยู่ใต้หน้าจอด้วยครับ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ห้า จี รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีระดับ หก นาโนเมตร ความเร็ว สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ รองรับ ห้า จี แบบ Dual Mode ทั้ง เอส เอ และ เอ็น เอส เอ รองรับ Wi-Fi หก มีระบบระบายความร้อนแบบ วี ซี Liquid Cooling ที่สามารถลดอุณหภูมิตัวเครื่องได้สูงสุดถึง สิบห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ ให้แรมขนาดสูงสุดที่ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ให้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ ส่วนที่ด้านหลังของตัวเครื่องมีการดีไซน์สวยงามสะดุดตา ฝาหลังผิวสัมผัสแบบด้าน กับแถบฮอลโลแกรมแบบไล่เฉดสี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา และกล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้สุด สี่ เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ Final Fantasy Greek Silver และ Hacker Black ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์ fast charge อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน realme GT Neo มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันหกร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ